สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีมากทุกคนที่ไบร์ทอ่ะจะมาเปิดกล่อง unbox EP เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้แต่ว่าเราทำเป็น EP ถูกไหมเดี๋ยวใส่ไว้ต้นคลิปน่าจะเห็นแหละ วันนี้นะคะจะมาเปิดกล่อง unbox นะคะที่ไบร์ทช้อปปิ้งมานะคะ จากนี่เลยจ้า ทาดา นี่เห็นปะ จากเว็บไซต์นะคะ beauticool นะคะ .com นั่นเองเนาะนี่เลยนะคะ คือไบร์ทอะ ด้วยความที่ว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นกล่องสุ่มกล่องอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นกล่องที่เราอะซื้อมาใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เลยอยากจะมาเปิดกล่องให้ทุกคนดูว่าเฮ้ย หมดไปกี่บาทหมดไปเท่าไหร่จัดโปรโมชั่นอะไรบ้างคุ้มไหมเว็บไซต์นี้นะคะคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนเนาะแต่ว่าที่หลักๆเนี่ยไบร์ทอะแกะกล่องออกมาแล้วเพราะไบร์ทจะเช็คของเพื่อความมั่นใจว่าเฮ้ยส่งมาครบหรือเปล่าตามที่เราสั่งสรุปว่าครบนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาพูดกันทีละตัวเลยด้วยกันทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย12 ชิ้นแล้วกันนะคะทุกคนจะพูดแบบกระชับแล้วกันเนาะไม่ยืดเยื้อนะคะก่อนที่จะไปดูเนี่ยกดไลค์ให้ก่อนนะ Subscribe ให้ก่อนกระดิ่งให้ก่อนถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่ม unbox กันเลยค่ะนี่ทุกคนเขามีราคาเต็มกับราคาที่ลดที่ไปซื้อไปนะเอาจริงๆเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยตัวแรกตามเรียงนี้เลยนะทุกคนคือวันนี้ไบร์ทอะถ่ายงานไปหลายงานแล้วใช่ปะแล้วก็แบบมันจะเป็นสภาพเวลาที่เราแบบจะต้องแบบไปล้างหน้านอนแล้วก็เลยแบบมาเปิดกล่องหนึ่งกลุ่มให้มันชื้นใจดีกว่าเผื่อใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันต้องการแบบว่าช็อปออนไลน์อยู่บ้านอะไรเงี้ยแบบว่าช่วงเนี้ยมันตอบโจทย์มากจริงๆเนาะไม่ต้องแบบออกไปซื้อข้างนอกนะคะแบบแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะอ่ะมาเริ่มด้วยตัวแรกกันดีกว่าเป็นตัวชื่อว่า Face Lotus Young นะคะเป็น Moisture ของ Face นั่นเองเนาะซึ่งเป็นแบรนด์ที่ไบร์ทยังไม่เคยลองนะคะหน้าตาเป็นตัวนี้เลยเนาะเป็นชิ้นแรกนี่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  เป็น Face Moisturizer นะคะไบร์ทจะไว้ใช้นะเป็นขนาดพกพา 7 ml นะคะราคาปกติเขาเนี่ยอยู่ที่590 บาทนะคะแต่ว่าเขาลดอยู่ที่199 บาทตอนไปซื้อมา ถูกมากชิ้นแรกก็คือถูกแล้วนะ590 บาทลดเหลือ199เอายังไงอะตัวนี้ไปดูมาเขาบอกว่าช่วยเรื่องความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไบร์ทเป็นคนผิวสภาพมันทางแห้งอยู่แล้วไงก็เลยจะแบบว่าเอาเป็นแบบของพกพาอะไรบ้างน่ารักน่ารักก็ซื้อกรุบกริบไปนะคะนี่ก็คือ item ชิ้นแรกที่ไบร์ทซื้อมาตัวต่อไปนะคะเอาสายใจน้ำหอมมากแต่เป็นน้ำหอมขนาดเล็กพกพาเนาะไว้เติมระหว่างวันได้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลย สีนะคะ Giorgio Armani นะคะ Eau de Parfum นะเป็นรุ่น ขวดสีใสๆเดี๋ยวมันจะแกะให้ดูนิดนึงนะคะตัวนี้เนี่ย 7 ml นะคะราคาอยู่ที่700 บาทลดเหลือ499เท่านั้นนะจ๊ะก็เลยไปสอยมาเลยและซึ่งเราอ่ะไม่ได้มีน้ำหอมลาย Giorgio Armani รุ่น4ใช่ไหมแต่ว่าเรามีรุ่นอื่นอย่าง My Way เรามีตัวนี้นะคะนี่เลย ดมกลิ่นแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ feeling แบบว่าน้ำหอมสไตล์ที่ทำให้อารมณ์เก๋เซ็กซี่เข้มข้นนะคะ และอ่อนโยนในเวลาเดียวกันหอมสดชื่นหวานแน่นสไตล์หรูหราแล้วไปลองแต้มๆที่คออะไรเงี้ยลองใช้ดูเฮ้ยมันแบบติดทนมากทุกคนคือเป็นน้ำหอมที่แบบเขาไว้ขนาดพกพาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์และราคาก็ลดอยู่นะคะลดไปถึง200เลยทีเดียวนะคะเป็นลิปจินนี่จีนะคะซึ่งไปซื้อมา2สีด้วยกันนะ2เนื้อเนาะ ปริมาณอยู่ที่ 1.5 ml นะคะเป็นลิปที่เป็นรุ่นมีความ matte กับลิปเนื้อ shimmer นะคะราคาปกติอยู่ที่199 บาทลดเหลือ99นะคะนี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานิดนึง packaging นะคะลิปไม่เห็นแบรนด์นี้มานานแล้วเขาเป็นแบรนด์ไทยทุกคนนี่ เดี๋ยวขออนุญาตแกะไปให้ดูด้วยเลยเพราะว่าเนื้อ shimmer ใบไม่เคยลองเนื้อลิป shimmer แล้วก็ไม่ได้คิดว่าน่าจะมีแบรนด์ไหนทำนะมันก็แปลกใหม่ดีก็เลยลองมาซื้อดูแล้วสีอ่ะสวยก็เลยชอบนะคะ อันนี้เป็นลิปรุ่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันนะ สีแรกที่เราจะหยิบมา ใช้อ่ะเดี๋ยวเราแกะไปก่อนละกัน นะคะเป็นตัวแรกที่เราจะมาให้ดูกันเป็นเบอร์203นะคะเป็นลิปรุ่นที่เป็นรุ่นเนื้อ shimmer อันนี้เนื้อ shimmer โอเค เดี๋ยวจะให้ดูกันเลยนะคะแกะแบบ real ๆนี่แหละไปอย่าง real ๆนะคะ ไม่คิดอะไรมาก นี่ หน้าตา packaging ได้อยู่นะเป็นขนาดแบบน่ารักน่ารักใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงนี่ โอ้ สีอะยังอะ เมื่อกี้แกะไม่ออกอะแกะออกแล้วอะแต่ก็มาถึงข้างในกล่องแล้วอันนี้เบอร์108เนื้อ matte นะบอกไปแล้วนะ อีกรุ่นหนึ่งไม่น่าจะเป็นเนื้อชิมฉ่ำๆหน่อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนี่เบอร์108ว้าว ลิปโทนสีม่วงช่วงนี้กำลังมาแรงนะม่วงอมชมอะไรเงี้ยถือว่าลิปอันนี้เนื้อค่อนข้างดีนะผ่านเดี๋ยวไว้จะแบบลองทำแบบคลิปแต่งหน้าหรือไม่ก็ลองใช้เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะจ๊ะดีมากราคาก็คือไม่ถึงหลักร้อยเป็นตัวที่ไบร์ทเคยใช้แล้วหมดไปแล้วแล้วก็กลับมาซื้อใน เว็บไซต์นี้เลยโดยเฉพาะแล้วราคาโคตรลดแบบโมโหมันโกรธใครมานะคะทุกคนนั่นก็คือของ Huxley นะคะตัวนี้เลยนะไบร์ทแกะออกมาแล้วนะคะทุกคนเขามีกล่องมาให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่มีเด้อนี่เลยตัวนี้นะคะราคาเนี่ยจากปกตินะคะ925 บาทลดเหลือ399เท่านั้นคือแบบ โอ้โห ลดจุกอยู่นะลดแบบ925เหลือ400ถ้าพูดอะยังไงอะลดไป500เกินครึ่งนะว่าแบบแล้วเนื้อฉ่ำมากเหมาะคนผิวแห้งมากรุ่นนี้อันเนี้ยไปตำแล้วก็ดีมากผิวแบบ feel good ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่เราชอบใช้นะคะนั่นก็คือของ Innisfree เลยนะคะเป็นแป้งนะคะที่เขาบอกว่าเป็นแป้งฝุ่นเนื้อบางเบานะคะอนูละเอียดนะคะสูตรปราศจากน้ำมันนะคะช่วยซับความมันส่วนเกินบนใบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาปกติเขาเนี่ยเขาขายอยู่ที่ 330 ลดเหลือ 199 บาท เฮ้ยมันถูกมากแม่ คือแบบไม่ซื้อจะได้หรอ แล้วแบบเป็นแป้งที่แบบเรายังไม่เคยลองแต่เป็นแบรนด์ที่เราชอบด้วย แล้วก็เลยแบบลองซื้อมาดูเผื่อแบบว่าใช้แล้วมันจะดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองดูกันแต่ถ้าใครเคยใช้แล้วเนี่ย คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ จะได้รู้จ้าตัวต่อไปนะคะ เป็นสายบำรุงอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือของ It's Skin นะคะ เป็นสกินแคร์ที่ไบร์ทใช้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นนี้เลย เป็นรุ่นวิตซีชอบมากเลยมากดีมาก แบบช่วงแรกๆที่เราแบบคิดไม่ออกอะไรเงี้ย ก็นึกถึงตัวนี้นะ แล้วเอาจริงๆอะราคานะคะ ในช็อปเขา เอ้ย ไม่ใช่ในช็อปสิ ในเว็บไซต์เขานะคะ ลดเหลือนะคะ จากปกตินะคะ 690 บาท ลดเหลือ 299 บาท นี่คือไซส์จริงด้วยนะ 30 ml คือแบบแอบหนักอยู่นะทุกคน แล้วแบบใช้ได้นาน แล้วราคาลดจุกมากทุกคน คือแบบโอ้โหลดตาแตกมาก เว็บไซต์นี้ เอาจริงๆต้องไปดูนะ เดี๋ยวไบร์ทจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เผื่อใครที่แบบอยากสั่งซื้อเหมือนไบร์ทอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อีกทีในใต้คลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่เคยมีโอกาสลองน้องเขา แล้วเราได้ลองน้องเขาแล้ววันนี้นะ เวลานี้เดี๋ยวจะต้องได้ลองแน่นอน เป็น Kiss Me นะคะ นี่เลย Volume Up Mascara Super Waterproof นะคะ 6 กรัมเนาะ เป็นสูตรเบอร์ศูนย์เป็นสูตรกันน้ำเพิ่มความหนานะคะ ให้ขนตาเรียงเส้นสวยไม่จับกันเป็นก้อน ราคาเขาอยู่ที่ 450 บาท ลด 420 บาทนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเราไม่ต้องซื้อราคาเต็มของเขา เพราะเขาจัดโปรโมชั่นอยู่ ก็เป็นมาสคาร่าที่เราเพิ่งจะได้ลอง คือทำไมเพิ่งได้ลองวะ เอาจริง ไหนๆจะได้ลองแล้วก็เดี๋ยวจะบอกแล้วกันว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ แต่เขาบอกว่ามันแบบขนตางอนจึ้งมาก แล้วก็แบบ ติดทนโคตรอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ใช้ในวันที่แบบเราต้องการแบบไม่ให้ขนตามันหล่นประมาณนั้นนะคะ ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่มาสคาร่าที่แบบ ราคาไม่ได้สูงเกินแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปอะไรเงี้ย ไม่ได้ถูกเกินไปแล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปเป็นกลางๆแบบว่าพอรับได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะลองดูนะคะ นี่เลยต่อไปนะคะ เป็นงานปัดแก้มนะคะ เมคอัพกันบ้างเนาะ นี่เลยของ Lily by Red นะคะ Love Beam Cheek เป็นลิปแบบรุ่นหัวใจอะที่แบบยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองอีกแล้ว ราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ 590 บาท เหลือ 265 บาท เฮ้ย เกินครึ่ง ว่าบาป อ่ะ อุ๊ย จะแกะยังไงอะ งงเวอร์ อ่ะ ขออนุญาตแกะก่อนนะ อ๋อ แกะอย่างนี้ นี่ สีข้างในน่ารักมาก ส้มๆ เบอร์ 6 นะคะ เผื่อใครอยากตามเนาะ เดี๋ยวจะลองไว้ใช้ว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้เราก็ชอบเหมือนกัน พวกงานมาคาร่า พวกแบบ cushion อะไรเงี้ย ถือว่าแบบดีนะคะ เป็นแบรนด์ที่ไบร์ทยังไม่เคยลองนะคะ แต่ไบร์ทจะซื้อมาไว้แบบว่าให้คิวใช้หรือเวลาที่เราเป็นสิวนั่นเองนะ นั่นก็คือตัวนี้เลย เป็นชื่อรุ่นว่าแบรนด์อะไรเนี่ย Naturita นะคะ TT Facia Toner นั่นเองนะคะ นี่เลย ราคาเขาอยู่ที่ 390 บาท ลดเหลือ 89 บาท คุณพระ หลักสิบอีกแล้ว แล้วปริมาณเท่านี้ 250 ml ใช้ได้นานมาก และไบร์ทเห็นว่าแบรนด์เนี้ยเขาว่าราคาถูกและดีมาก แล้วก็เป็นงานช่วยเรื่องสิวค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงอ่ะจะใช้ไว้ลองดูนะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เราก็ยังไม่เคยได้ลอง เดี๋ยวจะมาลองนะจ๊ะสำหรับตัวนี้แต่ราคาน่ารักมากทุกคนไม่ซื้อไหวหรอ ไอเทมลูกรักนะคะ ที่ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ นี่เลยเพียวริก้านะคะ เป็นเซรั่มอะไรก่อน เป็นเจลแต้มลดรอยสิวนั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ยดีมากทุกคนไปพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้วว่าแบบเฮ้ยมันดีมากจริงๆเกินคาดจริงๆผลลัพธ์แบบโคตรดีทุกคนแล้วแบบราคามันไม่ได้แบบสูงเกินแบบ counter brand อะไรอย่างเงี้ยเป็นราคาที่เรายังพอรับได้แล้วก็ช่วยในเรื่องลดรอยสิวได้ดีมาก มาก มากมากมากจบ I love แล้วก็อย่าลืมไปตามนะคะ ในราคาช็อปเขาตอนนี้นะคะของเว็บไซต์นะคะ Beauticool นะคะเขาลดอยู่ที่ 119 บาท ลดเหลือ 99 บาทเท่านั้นคุณพระยังไง เป็นขาพกพาแล้วเนาะเดี๋ยวไปจะขออนุญาตแกะตรงกล่องซีลเขาก่อนนะ เพราะว่าเขาว่าแพ็คมาใช่ไหม เป็นรองพื้นของโซแกรมนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบรนด์ที่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ลองแต่เราอะลองไปดูแบบบัตรงาน blush on งานพาเลทเขาน่ารัก so cute มากทุกคนแล้วเขาก็ออกรองพื้นมาใหม่ ใครอยากดูรีวิว คอมเมนต์มานะจ๊ะ ราคานะคะในเว็บไซต์นะคะอยู่ที่ 259 บาท ราคาเต็มลดเหลือ 199 เท่านั้นจ้ะ อันนี้เนี่ยใบเห็นนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด 3 เฉดสี แต่ใบเลือกสีเบอร์ 02 มานะคะ Fair Beige นั่นเองเนาะ จะให้ดูpackaging นิดนึงนะ นี่ อุ้ย packaging minimal น่ารักเวอร์ so cute ไม่ไหว เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นนะคะ มอบความธรรมชาตินะคะ ติดทนยาวนานนะคะ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ให้สัมผัสผิวนะคะ สุขภาพดีได้ตลอดทั้งวันนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวขอลองเนื้อนิดนึงนะ ว่าแบบ เฮ้ย เนื้อแบบ test แล้วแบบเราจะโอเคหรือเปล่า อุ๊ยออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ จะให้ดูนิดนึงอะ โอ้ เนื้อมีความแบบลื่นๆนะ แต่ก็ไม่รู้สึกว่ามัน matte แห้งมากนะ แต่ใบก็รู้สึกว่ามันกลืนกับผิวไปเลยนะคะ น่าจะใช้ได้นะเบอร์ 02 และนี่นะคะก็คือคลิป unbox นะคะที่ไบร์ทนะคะ ซื้อมาจากเว็บไซต์ Beauticool นั่นเองนะคะทุกคน คือจะบอกว่า 12 ชิ้นเนี่ย ได้ในราคาที่ค่อนข้างจะคุ้มแล้วก็ลดเยอะมากไบร์ทบอกเลยว่าเป็นอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ที่ช็อปสะดวกหาซื้อง่ายนะคะ มีตั้งแต่หัวจรดเท้ากันเลยทีเดียวพูดจริงๆนะ งานผมงาน hair งานน้ำหอม งานตัว body cream ของใช้จิปาถะนะคะ ของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงมีหมดนะคะ ที่เว็บไซต์นี้นะคะ หาซื้อง่ายแน่นอนแล้วก็บอกเลยว่ามีหลายแบรนด์มากที่แบบละลานตานะคะทุกคนแล้วก็ราคาโปรโมชั่นเนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆนะคะ ทุกคนเนาะถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะจะทิ้งเว็บไซต์นะคะไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ ทุกคนยังไงวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดคลิกไลค์ subscribe กระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะ